รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพรศรีศักดินันท์
วันนี้บขส.ได้มอบของขวัญให้กับประชาชนนะคะโดยการตรวจสภาพรถฟรีโดยลดค่าใช้จ่ายและลดค่าโดยสาร 10% ให้กับประชาชนค่ะซึ่งเรื่องนี้บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.ก็ได้จัดกิจกรรมพิเศษในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 นะคะเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางให้กับประชาชนค่ะรวมทั้งลดความหนาแน่นในการเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยจัดโครงการตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยนะคะให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์ฟรี 20 รายการค่ะที่ศูนย์ซ่อมบำรุงและตรวจสุขภาพรถรังสิตนะคะตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม 2567 นี้สอบถามเพิ่มเติมนะคะที่ 029012338 ค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีโปรโมชั่นลดค่าโดยสาร Happy New Year 2025 โดยลด 10% โครงการไปก่อนกลับทีหลังนะคะเดินทางระหว่างวันที่ 15 ถึง 24 ธันวาคม 2567 และกลับวันที่ 7 ถึง 16 มกราคม 2568 ค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center 1490 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ